แจกของเสร็จก่อน
เอาเดิน แต่ซอก็พอแล้ว
RO มา การที่พี่แพทแข็งแล้ว ตัวเลย
ถอนแน่
อัตราการตีเจ็ก20:1
กันไว้กันไว้
แต่บ้านบาเกลก็แตกเพราะผมอะ
ปากี่หน่อย
เจ็กหันไปปลดโรเยตก่อน เดี๋ยวมันนั่นตาย
ปากี่หน่อย
ปลดแล้ว
ลุงปากี่ทีนึง
กลัวแม่งโอบีเราตาย
โอ้ยเยียนมาบานเลย เยอะ
โอ EN มา หมดอะตอนนี้ JH
ไม่ทัน
แข็งหมดอะ ไปถอย AB หน่อยครับ AB หน่อย AB หมู่ทีหนึ่ง
กลับดีกว่ามั้ง
กลับแล้วกลับเถอะมันมาเยอะ
เออกลับเถอะ
แจกของเสร็จก่อน
เอาเดิน แต่ซอก็พอแล้ว
RO มา การที่พี่แพทแข็งแล้ว ตัวเลย
ถอนแน่
อัตราการตีเจ็ก20:1
กันไว้กันไว้
แต่บ้านบาเกลก็แตกเพราะผมอะ
บากิหน่อย
เจ๊กหันไปปลดโรเยตก่อน เดี๋ยวมันนั่นตาย
บากิหน่อย
ปลดแล้ว
ลุงบากิทีนึง
ตัวแม่งโอบีเราตาย
โอ้ยเอ็นมาบานเลย เยอะ
โอเอ็นมา หมดอะตอนนี้ JH
ไม่ทัน
แข็งหมดอะ ไปไปถอย AB หน่อยครับ AB หน่อย AB หมู่ทีหนึ่ง
กลับดีกว่ามั้ง
กลับแล้วกลับเถอะมันมาเยอะ
เออกลับเถอะ
ไปบ้านไหนอ่ะ
มาว่าพี่เลย พี่แตกแล้วกลับ ไปลันลาต่อ
จะให้ว้ามาทำไมเนี่ย
ยังไม่แตกเลย
เฮ้ยแม็ก150แล้ว
150ตั้งนานแล้ว
ไม่ต้องเข้าแล้วจะแตกแล้ว
เอาปูเป้มา
จะแตกแล้วไม่ต้องเข้าหรอก มาบีวิ่งกลับเลย
รอชื่อขึ้นนะ
เดี๋ยวกำลังหาบ้านแหลมๆ ว่ามันลบเทคไปวันไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมาตั้งโซนหลังนี้เลย
เดี๋ยวขอตีบ้านเลสก่อน
เอาเลยไปตีมายัง
ลุงไปตีเลสไหม
กำลังตีเลสอยู่
โอ้ย
ไม่จะลองซ้อมกันดูหลังเนี้ย ดูโซนได้ป่ะลุงไปมายังอ่ะ
ขอตีเลสด้วย บ้านไหนนี่ตีบ้านเลสอยู่ มีคนกัน
เอาตีไปก่อน เดี๋ยวกันหลังพรเนี่ยแหละ
โอเคโอเค
พรแตกอ่ะ กันไหน
กันชั้น3นี่เลย ใครเดินออกไปว่าชี้เหรอ
ผีไม่มา
แตกแล้วบ้านเลส
โอเค ใครจะให้ว้าวซิปพีทหน่อยเคาะมันน่ะ
ไป
จะได้ยิน
ตั้มกลมๆอย่างเงี้ยแล้วมันก็ปาข้ามไปได้ตั้ม
ท่านแพท อ๋อท่านแพทอหลายจอด้วยไม่งั้นจะให้หุ่นมันระเบิด
เนี่ยกลมๆตรงโซนอ่ะมันก็ปา
โอ้ใจเย็นใจเย็น วาร์ปอยู่
เจ๊รอโดดจับนะเขามาเยอะ
ครับว่า พี่ชายครับ
ลงเลสแตกยัง
ฮะ
จับเจได้แค่3ช่องเอง
และ
เลื่อนขึ้นไปดูดิเจ
ไวเวอร์
NAB รถหน่อยเดี๋ยวดิ ผมมาเยอะจริงวะ
มาคนเดียวไม่รอดหรอก
มาซะแหลกเลย
มาในดงป่าพัก
ใส่แอดเข้ามาสักเคสักกระจบ
เรียบเรียบ
เดี๋ยวมันต้องเรียกพันมันมาเชื่อผม
เชื่อ เอาแก้ฟอสหน่อย
ฟอสฮะ เบนซ์แก้หน่อยติดอยู่คนเดียวในวงในเนี่ย เอาเวรกรรมเสื้อฟอสแตกตอนไหนวะ
เบนซ์เอบีทุกคนครับ
อู้ใครมันแรงชี้มึงแรงทะลุไปนู่นเลย
บอกโรงแรมเปิดแล้วนะใครจะ save โรงแรมก็ได้
คนที่โซนไปไหนหมดครับ
มันหายไปหมด อยู่กันเยอะไม่โดนอะไรเลยไหมเนี่ยหายไปไหนวะ
เช็คตี้เลย
เบนรถ
ข้างบนได้พูม่าดีมากเลย
เดินออกมาแล้ว แล้วอาจารย์ไปควงมันนั้นโดนด้วยเหรอ
ปลาใช่เปล่า
เอาใหม่นะ ตาย
ตายวะ
โดนอะไรตายงงเลย ไอ้วาร์ปโรงแรมอ่ะ
รู้สึกจะเป็นสะท้อนเป็ด
สะท้อนอ่ะ
ใส่โดนสะท้อนตายเหมือนกัน อ้าวช้า
เติมครับเติม
ซ่อมเสื้อก่อนเสื้อกันฟอสแตก
โซนเป็นไงเช็ค
ได้อยู่ได้ไม่แตก
รับ
โซ่เราไปไหนหมดเมื่อกี้อยู่โคตรเยอะเลย วาร์ปบ้านใช่ไหม หลังบอกไม่รู้ไม่ได้เปิดสองจอมองทีละจอ
หมดหมด
ไปหมด
ป๋าหมาก
เจนเปิด
ลุงเอาให้เช็คเลย
วาร์ปโรงแรมยังอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วไป save โรงแรมมันได้เลย
กลับแล้ว
ไอ โอ๊กมันหน่อย ป้องป้องมันหน่อย
แล้ววันนี้ไม่มีบอร์ดซ่อมเหรอ
ไม่มีครับวันนี้หัวคิวไม่อยู่ครับ
หัวกิวไปแข่งกอล์ฟครับ
ตัวไหนวะเนี่ย เนี่ย
ไม่ต้องเปิดก็ได้เอาหลักๆพอก่อนเจนเอาเฉพาะหน้าก่อน
ไปรอบนี้ดักเยอะ
ผมมาเยอะเว้ย โหหน้าบ้านป่าหมากลืม
อยู่เอาอยู่ปีกทองไปไหนอยู่กันหน่อยครับ คนน้อยจัง
ตายแล้วเติมไวๆครับตายแล้วเติมไว
ฉี่
เติมวันนี้
กลับมาแล้วครับ
เจนไม่มีหมวกขี้เหรอ
หมวกอะไรอะพี่
หมวกกันคนน่ะ
เดี๋ยวไปหา
ของพี่แพทมีเหลือเยอะ
เควชั่นมา
อ้าว
เยอะเยอะด้วยเควชั่นมา
ให้ลุงต้อนรับ
ยินลุงก็ตีไม่ลงเควชั่นมา
ศึกสายเลือดล้อมคนละกิว
ตอนรายการชั้นไหน
ชั้นแรก อุ้ยโน้ตมาก็สบายใจแล้วบอลนะ
สบายใจเรื่องอะไรแล้ว
โน้ตมาแก้แกนคาโดหน่อย
รถล่างครับ
มีคนบุกไหมจะกลับไปซ่อมเสื้อแตก
เควสชั่นจะมาลุงก็เตรียมพร้อมไว้ก่อน
เควชั่นยังมีอยู่
อ๋องั้นไว้ก่อนเดี๋ยวรอตายแล้วให้กลับไปซ่อม
เวชั่นเข้ามาแล้วแต่แก้ตัวหนึ่งกระเด็นเหม็นแล้วไม่รู้
อย่าออกไปนะอย่าออกไป ขอดูโซนก่อน เดี๋ยวถ้าเอาอยู่แล้วค่อยเล่นกัน
ตามตีป่ามาเหรอ
ซิปเลยนะใครจะให้ว้าวอ่ะซิปไปที่วิ ที่พีทเลย
เอาเขาเอาป่ามาพันกับเควชั่นเหรอ
พันกันเวชั่นเขาเด็กป่ามาด้วยไง
เควชั่นมานี่ไปแล้วหนึ่ง ล่วงกัน
หุ่น
รอย่อมานะรอย่อมานะพี่เจปลดรอย่อมันได้เปล่า
หน้าบ้านประมาณ
มาเยอะมาเยอะอุ้ย โดนอะไรที่จะตายเลย
6 นาที
ตีเลยนะตีเลยเข้าไปเยอะ
น่าจะไม่เกิน20 วิแตกแน่
มันมาแล้วนะ6 นาที
ก็ไม่ได้บ้านนี้วัดเลยนะ
แม่งโดน skill
ซึ่งเบต้าจะ
มาแล้ว
ใครมาเอ็นเอแล้ว
มาแล้วนะมาแล้วนะ
แลนไอ้ฉีแลน
แลนแลนแลน
แลนในดง
โดน skill หลุดออกมาแล้วกูตาย ไหวป่ะ
เป็นไงโซนอ่ะ
หนุ่ยไม่ดูแล้วอ่ะหนุ่ยบอกไปดีฟา เอายัง
ไหนอ่ะ ดูไม่เห็นอ่ะ
โอ้โห ซ้ำขนาดนี้
อะไรท่านโน้ตทำอะไร
User disconnected from your channel.
ใครตายใครตายใครแพ้ชนะ
โอ้โหซ้ำขนาดนี้ นี่ไงล่ะ อี